สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับจากยางชั้นยอดนะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นกระทะผ่านะครับกระทะผ่าที่ใช้กับรถบรรทุกนะครับแต่ว่าวันนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับจะเป็นกระทะผ่ากลึงนะครับขอบสิบสี่นะครับก็ความกว้างนี่อยู่ที่เจ็ดนิ้ว ผมเพิ่งได้มาคู่หนึ่งเพราะว่าปกติเนี่ยผมจะเป็นถ้าขายพร้อมยาง XCD เนี่ยจะเป็นกระทะกระทะผ่าเพลาเดิมนะครับจะไม่มีเพลาลอยแล้วก็กลึงเนี่ยไม่ค่อยรับเข้ามาแต่ว่าตอนนี้มันหลุดเข้ามา คู่หนึ่งนะครับแต่สภาพนี่ก็ โดยรวมก็โอเคเลยนะครับผมดูแล้วก็ก็ชอบเหมือนกันนะครับก็ถ้าเกิดพี่เพื่อนท่านใดเป็นสายกระทะผ่าแล้วก็เป็นพวก เป็นชอบกระทะผ่ากลึงนะครับลองมาดูกันว่าคู่นี้เป็นไงบ้างนะครับแล้วก็ ยี่ห้อที่ได้มานี่ก็ คือ ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ อ่ะตามชมกันนะครับ อ่านี่มาดูกระทะผ่ากันนะครับ ลกเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือลกนะฮะ อ่านี่นะครับ ก็กระทะผ่าที่ได้มานะครับจะเป็นขอบสิบสี่นะครับเป็นขอบสิบสี่แล้วก็ความกว้างของกระทะเนี่ยอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ แล้วก็ยี่ห้อเขาเนี่ยเป็นยี่ห้อ Max นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวผมดูนิดนึงนี่นี่ตรงนี้ ยี่ห้อ Max นะครับ ตรงนี้เรืองๆนี่เรือนๆนี่ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับแต่เป็นยี่ห้อ Max นะครับ ก็โดยรวมก็สภาพก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ก็ข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็น น่าจะเป็นชุบโครเมียมมานะครับผมดูแล้วน่าจะเป็นการชุบโครเมียมมา แล้วก็กระทะตัวนี้เนี่ยผมแถมยางมาด้วยเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิด จะขายเฉพาะกระทะนี่ก็กระไรอยู่ก็แถมยางยาง XCD ติดไปด้วยนะครับแต่ว่า แจ้งพี่เพื่อนก่อนว่ากระทะกระทะผ่าเนี่ยโอเคสภาพโอเคนะครับแต่ว่ายางเนี่ย คือยางที่ติดมาเนี่ยเป็นยาง XCD เป็นปีเก่านะครับ น่าจะเป็นปีสิบหกหรือสิบเจ็ดผมดูนิดนึงอ่าเป็นปีสิบหกนะครับ ก็ยังไงก็ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนยางอีกทีนึงนะครับแต่ว่ายางก็ดูก็ยังยังได้อยู่นะครับดอกร่องยังได้อยู่แต่ว่าอันนี้ผม เน้นเป็นกระทะแล้วกันนะครับเพราะว่า ตั้งใจว่าจะขายกระทะผ่าอยู่แล้วนะครับก็ยางก็ตีแถมไปนะครับ ก็พี่เพื่อนท่านใดเป็นสายบรรทุกนะครับแล้วก็เป็นกระทะแล้วก็ชอบกระทะผ่าซึ่งเป็นกลึงนะครับอ่าข้างหลังเนี่ยกลึงทั้งแผ่นนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเป็นภาพนิ่งให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเป็นกลึงทั้งแผ่นเลยก็ใครชอบมาสายนี้สิบสี่กว้างเจ็ดนิ้วนะครับยี่ห้อ ถ้าดูไม่ผิดก็เป็นยี่ห้อ Max นะครับก็ทนค่อนข้างจะทนนะครับ ผมตั้งไว้คู่นี้ตั้งไว้ หกพันเก้าร้อย นะครับ หกพันเก้าร้อย นี่คือราคารวมส่งเลยนะครับ หกพันเก้าร้อย รวมส่งรวมส่งเลยไม่มีการคิดค่าขนส่งเพิ่มนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรนะครับก็สภาพนี้เลยนะครับเพราะว่า มันเป็นรถสายบรรทุกอยู่แล้วก็จะไม่ค่อยล้างอยู่แล้วนะครับนี่นะฮะ เนี่ยดูนะครับดูกันใกล้ๆนะครับ ความสวยก็ใช้ได้ครับกระทะผ่ากลึงตัวนี้ใช้ได้เลย แต่ว่าปกติผมจะไม่ค่อยนำเข้ามาผมจะนำเข้ามาเป็นกระทะผ่าธรรมดานะครับยี่ห้อ เอ ที ดับเบิลยู แล้วก็เป็นเพลาเดิมด้วยนะครับ สภาพนี่อยู่ในสภาพที่ใช้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าเอาไปนี่ก็ไปทำสีหน่อยก็ ก็แหลมเลยนะครับสภาพนี้ก็แหลมเลยนะครับ สายกลึงนี่ชอบนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาด่วนเลยนะครับ อ่าก็วันนี้ผมก็ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่าในเพจที่ชื่อยางชั้นยอดในช่อง YouTube นะครับก็จะขอบคุณมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่เรียนแจ้งไปนะครับว่ายอด subscribe เนี่ยอยู่ที่มัน สองพัน ขึ้นนะครับเอ่อหลังจากที่ทำมาประมาณสามปีนะครับ <laughs> ยอดมา สองพัน ขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำทำมั่งไม่ทำมั่งนะครับก็ ไม่รู้จะโทษใครก็โทษตัวเองก่อนนะครับเอ่อส่วนเรื่องกระทะนี่ถ้าเกิดพี่เพื่อนท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับหรือว่าไลน์มาสอบถามผมได้นะครับก็ผมก็เอาราคานั้นเลยนะครับราคา หกพันเก้าร้อย นะครับยี่ห้อ Max แล้วก็บริการส่งให้ฟรีนะครับรวมรวมส่งไปเลยนะครับส่งทุกภาคนะครับ อ่าส่งถึงมือแน่นอนนะครับอ่านั้นวันนี้ผม ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Everybody shake it, baby.